สวยมากๆครับที่ช่องของเราอีกแล้วครับ กับรถมือ 2 Channel ครับ วันนี้นำเสนอ BMW 525i ครับ ตัวนี้เป็นปี 2005 รถเดิมๆครับ จากโรงงานเลยทีเดียวครับ ไมล์แท้ด้วยนะฮะ ไม่เคยติดแก๊สครับ คันนี้เปิดราคาสุดว้าวครับ ไม่มีแล้วนะครับในตลาดออนไลน์ครับ ไปเช็คไปค้นไปหาได้เลยกับรถสวยๆแบบนี้ 279,000 บาทครับ ซื้อสดพูดคุยราคากับเฮียได้เลยนะครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่พิกัดบางบัวทองครับ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มีมากอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับ การบริการดีเยี่ยมครับ มีการดูแลหลังการขาย มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ ปรึกษากันได้ครับเพื่อนๆครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยสวยจริงๆครับ งามๆลงตัวลายไม้นะครับ เกียร์ต่างๆ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ สนใจโทรด่วน 0885845375 ครับ นัดหมายครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกันดูแลทุกขั้นตอนรายละเอียดครับ